สวัสดีทุกคน ผมติวฮันแน่ วันนี้เราจะมาถ่ายพระอาทิตย์ตกดินกัน นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหน นี่ไงคุณผู้ชมทั้งหลาย เนี่ยมันสวยไหม เหมือนเรามาถ่ายช้าไป นี่นะ ทั้งหมดนี่นะสวยมากเลย นี่นะ ดูท้องฟ้าสิ เนี่ย สวย ไม่ไม่มีอะไรจะพูดเลยทุกคน ดูสิ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เหมือนเราจะถ่ายถ่ายคลิปนี้ช้าไปนะทุกคน ที่นี่กรุงเทพนะทุกคน มันสวยมากเลย ไอ้นี่คือสวน สวนหลังบ้านผมนะ นี่นะ สวยมาก ไม่มีจะพูดแต่แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ สำหรับเย็นนี้นะ ไปก่อนนะ